คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของซุปเปอร์ลูกทุ่งนะฮะพี่จ่อยครับก่อนที่จะไปร้องรถอ้อยแฟนลืมพี่จ่อยมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆไหมเอ่ย
ก็อยากจะฝากงานคอนเสิร์ตใหม่ม่วนซื่น
อืม
วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ที่ซิตี้พาร์คอยุธยา
ครับ อืม
มีตุ๊กกี้ มีคุณเท่งเถิดเทิงมีคุณพันธุ์ผู้แตก
ครับ อืม
แล้วก็ศิลปินจากยุ้งค่ายเรคคอร์ด ไปกันยกทีมเลย
มีพี่จ่อยไหมฮะ
มีพี่จ่อยด้วย
นึกว่าพี่จ่อยมาประกาศแต่ไม่มีพี่จ่อย
ใช่ใช่ ก็ไปกันเยอะ เริ่มงานงานเริ่มตั้งแต่บ่ายไปเลย
อืม ครับ
ในห้างจัดในห้างก็ไม่ร้อน
อืม อืม
แล้วก็ อยากจะฝากถึงแฟนๆด้วยไปกันเยอะๆ
ครับ อืม
วันนั้นไปกัน แล้วข่าวสารอะไรถ้าเกิดยังไงก็เข้าไปที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลย
อืมที่แฟนเพจแฟนเพจยุ้งข้าว
รายละเอียด ใช่ ใช่ครับผม
เขาเข้าไปหาเพิ่มเติมนะฮะว่าจะไปยังไงจะอะไรยังไงก็ จุดที่ตั้งอยู่ตรงไหนเข้าได้กี่คนอะไรยังไงรายละเอียดมากกว่าที่พี่จ่อยพูดเข้าไปที่แฟนเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลย
ใช่ครับผม
อ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะจากกันไป โดยที่ให้พี่จ่อยร้องเพลงรถอ้อยแฟนลืมเพื่อเป็นการส่งคุณผู้ชมเข้านอนนะฮะแล้วตอนนี้เวลาของซูเปอร์ลูกทุ่งก็หมดลงแล้วผมธนกรมหาวิทูลและเจ๊ปุ๊กวลินดาคุปติธรรมกุลก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับพี่จ่อยครับขอบพระคุณมากครับที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้
ครับ
ครับผมไปแล้วนะฮะยังไงฝากพื้นที่ตรงนี้ไว้กับพี่จ่อยครับ
นั่งเบาะรถเบนซ์แอร์เย็นเพลงหวานสาวโรงน้ำตาลลืมฝันไอ้หนุ่มรถอ้อย พอเงินเข้ามา สัญญาก็พลันเลื่อนลอยบอกข้างโชเฟอร์รถอ้อย เหลือเพียงร่องรอยความหวาน คนขับรถเบนซ์เขาเป็นเจ้านายดีกรีหลานชายเจ้าของโรงงาน เลยนั้น เขาดันแก้วตาเป็นเลขา หน้าห้องทำงานหมดทางจะไล่เขาทัน สู้กันไม่ได้ เลยนะ รถเบนซ์แต่ร้อยรถอ้อยเหยียบร้อยแปดสิบยังปาดหน้าทิ้งห่างกันลิบ กระพริบไฟเลี้ยว บอกลา ขับรถบรรทุกอ้อยหวาน ค่อยๆคลานไปกินน้ำตา หนุ่มเบนมีฝันหวานกว่าเธอทิ้งสัญญา ป่าอ้อย ต้องใส่เกียร์ถอยรถอ้อยพังพัง จอดซ่อมริมทาง ความหวังรักพังยับย่อย สาวโรงน้ำตาลเจอฝันใหม่งดงามเลิศลอยโชเฟอร์ขับรถคนอ้อยต้องปิด ป้ายแขวน แฟน ลืม รถเบนซ์แต่ร้อยรถอ้อยเหยียบร้อยแปดสิบ ยังปาดหน้าแซงห่างกันลิบ กระพริบไฟเลี้ยว บอกลา ขับรถบรรทุกอ้อยหวาน ค่อยๆคลานไปกินน้ำตา หนุ่มเบนมีฝันหวานกว่าเธอทิ้งสัญญา ป่าอ้อย ต้องใส่เกียร์ถอยรถอ้อยพังพัง จอดซ่อมริมทาง ความหวังรักพังยับย่อย สาวโรงน้ำตาลเจอฝันใหม่งดงามเลิศลอยโชเฟอร์ขับรถคนอ้อย ต้องปิด ป้ายแขวน แฟน ลืม